ความมุ่งหมายของของท่านผอ.กองการศึกษาและคณะก็ดีนะครับรวมทั้งอบจเรา สักวันหนึ่งนะครับสักวันหนึ่ง เราจะต้องยืนบนลำแข้งของตัวเราเองได้การในเรื่องของการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแนวทาง Thinking School เนี่ย สามารถจัดกระบวนการได้คุณครูที่จะจะไปทำหน้าที่เป็นโค้ชให้กับคุณครูท่านอื่นในโรงเรียนเดียวกัน หรือต่างโรงเรียน นะครับในแง่ของต่างโรงเรียนก็คือ ท่านอยู่กลุ่มสาระใด ท่านก็จะทำหน้าที่เป็นเป็นโค้ชให้กับคุณครูอยู่ในกลุ่มสาระเดียวกันแต่อยู่ต่างโรงซึ่งเราก็จะอิงตามมองเห็นว่าคุณครูทุกท่านเนี่ยเป็นคุณครูที่มีศักยภาพสูงมีศักยภาพการจัดกระบวนการเรียนรู้ในในโรงเรียนของท่าน แล้วก็โรงเรียนของท่านเนี่ยติดระดับระดับอินเตอร์ไปแล้วท่านก็ทำงานกับกับหลายๆภาคีภาคส่วนนั้นเวลาที่ที่จะมาให้เราเนี่ยก็ลดน้อยถอยลงไป และนี่เป็นโจทย์หนึ่งว่าเอาแล้วทำอย่างไรครับทำอย่างไรพวกเราจึงจะเวลาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษตระหนักและเห็นความสำคัญในการขับเคลื่อน ให้เกิดคุณภาพสูงสุดต่อผู้เรียน องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษจึงเลือกแนวคิดและวิธีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้นวัตกรรมโรงเรียนสอนคิดตามแนวทางที่การเรียนสำหรับโรงเรียนในสังกัด ให้เหมาะสมกับบริบทศักยภาพแต่ละบุคคล
ค่ะเรียนเชิญท่านผอ.อินอรบุญเมฆนะคะท่าน
ก็อาจจะมี คำพูดหรือ
เย็นชื่นใจหอมชื่นใจ มื้อเช้าฮอดไสแล้วบัดนี้เฮ็ดหยัง
ทำแผนวิชาอะไรอยู่ครับ
ทำแผนวิชาวิทยาศาสตร์สี่ของชั้นม สอง ค่ะ
ยังไงครับ
ตอนนี้ค่ะถึงแผนที่ยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ
นี่มาทำแผนการจัดการเรียนรู้ค่ะตามแนวทาง Thinking School
ใกล้เสร็จหรือยังครับ
ตอนนี้อยู่ที่แผนที่สามสิบแล้วค่ะ ก็เหลืออีก หกแผน ค่ะของระดับม สาม ในรายวิชาวิทยาศาสตร์
พวกโอทำวิชาอะไรครับ
วิทยาศาสตร์วันหนึ่งค่ะ ไล่เสร็จแล้วค่ะปริ้นแล้วค่ะ
เดี๋ยว
คือต้องสุ่มแบบเจาะจงก็รู้ตัวอยู่นะคะ
จังหวัดที่มีของ อีกรอบหนึ่งค่ะ
เชียงใหม่เชียงราย ชลบุรี
iPad น่ะ
กลุ่มที่มี iPad
ใครที่มี iPad มา
มีหลายกลุ่มอยู่นะคะ
เป็นผู้หญิงด้วยอ่ะ สินน่าน
เคยได้ยินแต่น่านไง
โอ้ย
นะคะ
จังหวัดน่านใช่ไหมคะ
ครับอันนี้จังหวัดน่านครับ จังหวัดระนองครับ
อ่า
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ และจังหวัดนครศรีลำดวนครับ
เด็กเราเด็กอยู่ข้างใน
มีกระซิบแล้วค่ะท่านผอคะ
ไม่ไม่เป็นไร
พายพายคำค่ะพายค
เรามีจังหวัดเดียว
นอนหนูนอนหนู
อุดรธานี นอนหนูอ่ะต่อไป
สารค่ะ
จังหวัดค่ะ
ตั้งหวัดนี้สร้างใหม่ใช่ไหมคะ
เรือเช่นเดียวกันค่ะเอาเมื่อกี้ว่าอะไรนะคะจังหวัด
รี
ราชบุรี
รอเรือ
รอเรือเช่นเดียวกันเอาค่ะไม่อยู่
ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดค่ะอ่า
อ่า ยอดเยี่ยมค่ะร้อยเอ็ด
เป็นคอนเซปต์แบบงาน
ใจไม่ผ่าน เงื่อนไขคือ เราจะต่อเวลาให้ หรือ สมาชิกในกลุ่มนั้นยังไม่ต้องกลับประชุมกับสนก่อนว่าจะมีแนวทางจัดการสมาชิกในกลุ่มอย่างไร และ ควรจะออกมาเป็น ไฟล์ก่อนได้แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นประเด็น ค่ะกันทองวิทยาคมมี คุณครูโค้ชค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะเนื่องจากเป็นโรงเรียนที่ใช้นวัตกรรม Thinking School เป็นลำดับต้นๆนะคะ สองด้านได้นะคะ ค่ะลำดับที่สองค่ะโรงเรียนพานวิบูลย์วิทยาค่ะใช้ Thinking School เป็นลำดับต้นๆเช่นเดียวกันนะคะ ควบคู่กับกันทรอมวิทยาคมค่ะ โรงเรียนผักแพรววิทยาค่ะเชิญค่ะไปในลำดับต้นๆนะคะ ท่านผอ.บอกว่าจะมีผอ.ใหม่มาเร็วๆนี้นะคะ โรงเรียนบ้านเปือยลำดับถัดไปค่ะโคกสะอาดวิทยาคมค่ะ นำโดยท่านผู้อำนวยการ สนธลำดับถัดไปค่ะกระดุมทองวิทยาค่ะ นำโดยท่านผู้อำนวยการอัชราจิชาตรีนะคะนะคะ ลำดับถัดไปค่ะหวายคำวิทยาค่ะ หวายคำวิทยานะคะ กำลังสำคัญเลยทีเดียวนะคะ แล้วคุณครูทุกท่านมุ่งมั่นตั้งใจมากค่ะไปเยี่ยมที่กลุ่มเนี่ยตั้งใจทุกท่านเลยนะคะ ลำดับถัดไปค่ะโรงเรียนบกวิทยาคมค่ะ นำโดยท่านผู้อำนวยการดรอภิวรุณโสมานะคะท่านอยู่กับเราทั้งสองวันเช่นเดียวกันนำโดยท่านผู้อำนวยการไพฑูรย์ประสงค์ศรีนะคะท่านอยู่กับเราทั้งสองวันเช่นเดียวกันค่ะอันนี้เป็นการเช็คอินท่านผู้อำนวยการด้วยนะคะ สนจำได้ทุกท่านเลยว่าท่านไหนอยู่สองวันท่านไหนวันเดียวนะคะ แล้วก็คุณครูโค้ชสองท่านที่คัดมาสุดๆนะคะ หัวกะทิสุดๆเหมือนกันค่ะ เก่งทั้งสองท่านเช่นเดียวกันค่ะนำโดยท่านผู้อำนวยการสุพจน์ดำริ ถึงแม้ท่านจะมาเรื่อยๆแต่ท่านมานะ ท่านมาทั้งสองวันค่ะ ท่านเข้าร่วม Thinking School หลังๆนะคะ แต่ว่าเข้มแข็งนะคะโรงเรียนนี้ ต่อไปค่ะ โรงเรียนร่มโพวิทยาค่ะ ลำดับถัดไปค่ะ หนองว่าประชาสรรค์ค่ะ นำโดยท่านรองผู้อำนวยการสิทธานบุตรดีเสานะคะ เมื่อวานท่านผู้อำนวยการมานะคะ วันนี้มอบท่านรอง และคุณครูโค้ชนะคะ แต่เราเพิ่มได้ ถัดไปค่ะ เมืองจันทร์วิทยาคมค่ะ เมื่อเช้านะคะ ท่านผู้อำนวยการกิจชนะอยู่สุขท่านมาให้กำลังใจนะคะ นำโดยท่านผู้อำนวยการ ดรเมืองแคนวิทยาคมค่ะ โรงเรียนนี้ผอ.ยิ้มเก่งนะคะ มีรอยยิ้มมาตั้งแต่ผอ.มีความสุขค่ะ ท่านผอ.โรงเรียนหนองทุ่มวิทยาค่ะ หนองทุ่มศรีสำราญวิทยาขออภัยค่ะ แน่นอนค่ะ ถัดไปค่ะ โรงเรียนโพศรีสุวรรณวิทยาคมค่ะ มองหาท่านผู้อำนวยการนะคะ ลำดับถัดไปค่ะ นาแก้ววิทยาค่ะ ค่ะ ท่านผู้อำนวยการติดกันค่ะ ขออภัยแซวเล่น ค่ะ ก็เป็นโรงเรียนเล็กนะคะ แต่ว่าเล็กที่หนึ่งจริงๆค่ะ เกรงว่าทุกท่าน Thinking School เข้มแข็งนะคะ และโรงเรียนสุดท้ายค่ะ มาไกล โอ้ โรงเรียนสุดท้ายของนี้ได้เลยนะคะ ก็เลยให้มาเฉพาะคุณครูนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายทอดที่โรงเรียนอีกรอบหนึ่ง และวันนี้เรามีโรงเรียนสุดท้ายนะคะ เป็นโรงเรียนที่ใช้นวัตกรรมร่วมคือโรงเรียนนี้ได้รับการนิเทศจากทีมสนแล้วนะคะ ตรวจแผนจากทีมสนแล้ว สุดยอดมากๆ คือมาหลังแต่มาและเอาจริงค่ะ โอกาสนี้ค่ะ ขออนุญาต
เรียนท่านวิทยากรที่เคารพ คณะฝ่ายส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ท่านศึกษานิเทศ ท่านผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็คุณครูคุณครูที่น่ารักของอบจศรีสะเกษ ก็ต้องขอบคุณนะคะโครงการดีๆที่ศึกษานิเทศของเราได้จัดทำโครงการขึ้นมา อันนี้ทราบว่าเป็นในเรื่องของการพัฒนาครูโค้ช เมื่อวานท่านนายกโปรยยาหอมไปให้แล้วนะคะแล้วก็ให้โจทย์ดิฉันว่า ไปคัดเลือกซิ ไปดูซิความเข้มข้น เพราะนั้นอันนี้ก็คือความตั้งอกตั้งใจนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณ ผู้บริหารทุกท่านนะคะที่ตั้งมีความตั้งใจนะนำพาในด้านการศึกษาของเรานะต้องนำเรียนว่าด้านการศึกษาของเรา ไม่เป็นรองใครนะในทั้งในระดับระดับภาคระดับประเทศนะโดยเฉพาะในเรื่องของ งานวิชาการก็ดีนะคะหลายๆโรงเรียนก็ได้โชว์ฝีมือแล้วนะไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรม Thinking School ก็ดีนะคะหรือนวัตกรรมอื่นนะคะที่ท่านเลือกใช้นะเราไม่ได้กำหนดสิทธิ์ว่าท่านจะเลือกนวัตกรรมใดนะแต่วันนี้ก็เห็นภาพพลังของนวัตกรรม Thinking School โดยเฉพาะครูโค้ชก็ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของผู้บริหารที่นั่งอยู่ตรงนี้ต้องขอบพระคุณอย่างสูงนะคะท่านสละเวลาสองวันนะ มานั่งให้ความรู้แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเรายังมีท่านวิทยากรนะคะท่านผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านการศึกษาที่เป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนของเราแล้วก็อดีตคุณครูของเราด้วยความเคารพท่านนะคะท่านมีความเมตตาถ้าพูดถึงในเรื่องของกิจกรรมท่านก็ขอ เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนานะคะและนอกจากนั้นเราก็ยังมีทีมศึกษานิเทศของเรานะสิบคนนะก็ถือได้ว่าเป็นพลัง เขาเรียกว่าเป็นสมอง ให้ผอ.กองการศึกษานะคะเป็นไม้เป็นมือนะดิฉันเองคง คงไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ถ้าไม่มี ทีมนะคะท้ายนี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านที่ตั้งอกตั้งใจในการพัฒนาร่วมมือก็หวังว่าใน โครงการต่อไปเนาะ next project ต่อไปโครงการต่อไปเห็นได้ว่าจะเป็น เอส เอ็ม พี นะเราก็จะมีโครงการพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะแต่แต่เราได้รับนโยบายมาว่าไม่เอาครูออกนอกโรงเรียนนะเพราะว่าปีที่แล้วถูกสะท้อนมาว่าเป็นการจัดโครงการกระชั้นชิดแล้วก็ทำให้คุณครูแล้วก็ผู้บริหารออกโรงเรียนมากเกินไปเพราะฉะนั้นในรอบนี้เราจะคัดเกรดเฉพาะโครงการดีๆแล้วก็นอกเราจะส่ง โครงการลงไปที่โรงเรียนมากกว่านะก็ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมไว้ณโอกาสนี้นะคะ